โอเคนะผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านกันด้วยเลยครับผมก็วันนี้จะมาสอนการแฮกเงินในเกม GTA V Offline กันนะครับ ก็ไปเล่นกันเลย ไปไวๆเลยนะครับ ก็ลงแบบนี้ไม่ถึง สิบ นาทีนะครับ ก็อย่างแรกเราต้องมีแอปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง ก่อนที่จะไปชมคลิปกันต่อนะครับ ก็ผมจะมาสอนลง Cheat Engine กันก่อนนะครับ เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนเข้าใจได้มากที่สุดนะครับ ก็ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ให้เรากดเข้ามานะครับ จากนั้นกดดาวน์โหลด Cheat Engine เลยนะครับ แล้วก็เอาไว้ในไดรฟ์ C ไดรฟ์ D แล้วแต่ทุกคนนะครับ แต่ผมโหลดแล้วนะครับ ก็กากบาทไปนะครับ เข้ามาที่เราโหลดเอาไว้นะครับ โอเค กดดับเบิลคลิกนะครับ กด run นะฮะ กดโอเค รอสักครู่นะฮะ ปึ๊บ โอเค กด next นะฮะ กดฝั่งนี้ฝั่งซ้ายนะครับ รอติดตั้งนะฮะ กด finish นะครับ แค่นี้ครับ ก็จะได้แล้วนะครับ ก็ไปชมคลิปกันต่อได้เลยนะครับผม มาเริ่มกันเลย โอเคนะครับผม อย่างแรกก็ให้เราเป็นใครก็ได้ เราอยากเอาเงินเยอะๆไว้ที่ใครนะครับ แบบเราทำในตัวละครไหน อยากทำในตัวละครไหนก็เลือกตัวละครนั้นนะครับ แล้วก็เปิดมือถือขึ้นมานะครับ เข้าไปที่อินเทอร์เน็ตนะครับ จากนั้นเข้าไปที่ Money and Service นะครับ แล้วก็หุ้นเล่นตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่นะครับแต่ผมจะเล่นอันแรกนะฮะ นี่ครับ แล้วก็อันที่สองตรงนี้ แล้วก็เลื่อนลงมา ผมเจออันนึงนะครับ มันคืออะไรวะ อ่า อะไรวะ เดี๋ยวนะมาแป๊บ อ่ะ นี่เจอแล้วนะครับ โอเค อันนี้ครับเล่นสามร้อยนะครับ โอเค ไปเลยครับ ให้เรากด buy ไปเลยนะฮะ เราทุ่มสุดหน้าตักเลยนะครับ ให้เราสักนี่แล้วกัน สักห้าร้อยนะครับ เอาสักห้าร้อยกด buy ไปครับ confirm โอเค เหลือสี่พันนะครับ ก็กดไปตรงนี้นะครับ อ่ะ เห็นเลขตรงนี้นะครับผม เราให้เราจำไว้นะครับ ของผมเป็นห้าร้อยใช่ไหมครับ ก็ ก็เราเปิดแอปนั้นขึ้นมานะครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนึงนะ ของผมเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ ขออนุญาตปรับ ปรับสักโอเค เป็น Windows นะครับ จะจะได้ง่ายต่อการอธิบายนะครับ โอเค มันกดเปลี่ยนไม่ได้วะ เป็นอะไรวะ นี่แหละปัญหานะครับ เป็นไว้เนี่ยโอเค โอเคได้แล้ว ต้องกดคีย์บอร์ดรัวๆ โอเคนะครับ กดอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ โอเค จำเลขตัวนั้นไว้นะครับ ห้าร้อยใช่ไหมครับ อ่ะ ให้เรากดสแกน จี ที เอ V นะครับ ปึ๊บ ก็ นี่ ห้าร้อย แล้วก็กด first scan นะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ โอเค โอเค ถ้าได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เราไปลดค่า อ่า ใน อ่า อะไรวะ ในอินเทอร์เน็ตอ่ะ เออ โอเคนะครับ นี่ โอเค ที่เราลงไว้นะ แล้วก็กด sell sell ผมจะ sell สัก ห้านะครับ แล้วก็กด sell ไปนะครับ กด confirm แล้วก็ให้มาดูนี้ครับ อ่ะ สี่ร้อยเก้าสิบห้า ใช่ไหมครับ ก็ โอเค ให้เราเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนตรงนี้เป็น สี่ร้อยเก้าสิบห้า นะครับ จากนั้นกด next scan อ่ะ พอเป็นอย่างนี้เสร็จแล้ว ให้เรากลับไปวิธีเดิมครับ เมื่อกี้เราขายใช่ไหมครับ ต่อไปเราซื้อครับ ซื้อเท่าราคาที่ผมที่เราขายไปเลยครับ เมื่อกี้ผมขายห้า ผมก็จะซื้อห้านะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ห้าร้อยเหมือนเดิมนะครับ ก็ เปลี่ยนจากตรงนี้เป็น ห้าศูนย์ศูนย์ นะครับ กด next scan โอเค จากนั้นกดครั้งหนึ่ง เอ่อ ตรงข้อความตรงนี้นะครับ ก็กดสีแดงตรงนี้ปุ๊บ จากนั้นมากดคลิกให้มันเป็นขึ้นสีฟ้า แล้วก็ดับเบิลคลิกข้างหลังนะครับ ปุ๊บ อ่ะ จากนั้นให้เราใส่ตัวเลขเข้าไปเลยครับ แนะนำครับ เก้าแปดตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด จากนั้นกดโอเคนะครับ ปุ๊บ อ่ะ ปิดไปก่อน จากนั้นครับ ให้เรามาดูนะครับ sell อ่ะ เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นเป็น เก้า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  ที่เรา อ่า ใส่ไปเมื่อกี้นะครับ ก็ให้เราขายทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ผมจะขายทั้งหมดเลยนะครับ ดูนะครับว่ามันจะได้เยอะแค่ไหนนี่ครับ sell ไปแล้วปุ๊บ confirm ปุ๊บ เห็นไหมครับ เงินทั้งหมดครับ ก็จะมาอยู่กับตัวเรานะครับ มันคือการแฮ็กหุ้นนั่นแหละครับ พูดง่ายๆนะครับ เงินทั้งหมดมันก็จะเข้าตัวเลยนะครับ โอเค นะครับ นี่นะครับผม เงินก็จะเข้าหมดแล้วนะครับ โอเคนะฮะ ก็ ให้เรา บันทึกเกมไว้เลยนะฮะ โอเค ผมจะไปทำอีกตัวหนึ่งให้ดูนะครับ เป็นเอ่อไมเคิลแล้วกันนะครับ เงินมันแตกต่างกันนะครับ อ่าสามตัวละครนี้เงินแตกต่างกันนะ เพราะว่า เราเล่นสามตัวละครนี้ ไม่ได้แปลว่าเงินจะเท่ากันหมดนะครับ อ้าว ให้ดุงดุงเลย อันนี้ผมลงมาภาษาไทยไว้ด้วยนะครับ แต่ใครอยากให้ผมสอนลงก็คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับ กดอินเทอร์เน็ตขึ้นมา เข้าไปที่อินเทอร์เน็ตเหมือนเดิมครับ Money and Service นะครับ อันแรกเหมือนเดิมนะ ผมจะลงแบบอันแรกเลยนะครับ ก็ไปหา อันนี้นะ โอกาสเปอร์เซ็นต์ขึ้นเจ็ดนะครับ กดไปปุ๊บ buy นะครับ ทุ่มหมดเลยนะครับ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับ แต่เหลือ ไว้สัก อ่า สามพันสี่พันนะครับ แสนห้าโอเค เจ็ดแสน ปึ๊บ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  เอ่อถ้ามีเสียงเมาส์ก็ขออภัยด้วยนะครับ อ่ะ กดซื้อไปนะครับปึ๊บ confirm อ่ะ นี่ครับ สองสี่สองแปดนะครับ โอเค ให้เรากด เอ่อ กดอะไรเนาะ อ่ะ กดนี่ โอเค จำได้ละ delete ไปทิ้งไป delete ทิ้งไปหมดเลยนะครับ เอ่อ ก็จะมีเสียงข้างนอกรบกวนขออภัยด้วยนะครับ โอเค ก็สแกนเดิม โอเค ปึ๊บ กดออกไปก่อนนะครับ แล้วก็ เข้าใหม่นะครับ ปึ๊บ จำตัวเลขไว้ด้วยนะครับ สองสี่สองแปดนะครับ โอเค จากนั้นให้เรากดตรงนี้นะครับ หน้าจอคอม ก็ GTA V นะครับ จากนั้นมาตรงนี้ครับ สองสี่สองแปด โอเค จากนั้นกด first scan นะครับ อืม อะไรเนี่ย <laughs> เฮ้ย โอเค จากนั้นให้เราไปขายในเกมนะครับ กด sell ไป ขายห้าเหมือนเดิมนะครับ ห้าปึ๊บ
มากูขายออกแล้วไอ้สัส
confirm confirm ไปนะครับ ปึ๊บ
อ๋อพี่ขายออกแล้ว
สองสี่สองสามนะครับ โอเค เข้าไปแล้วก็เปลี่ยนนะครับ เป็น สองสี่สองสามนะครับ
อ๋อรู้ว่าพี่ขายเท่าไหร่
กด next scan ไปนะครับ
รหัสนิกา ขายสองร้อยห้าสิบ
กด next scan ไปนะครับ แล้วก็ โอเค เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ให้เราไปซื้อครับ ซื้อเหมือนเดิมครับเมื่อกี้เราขายห้าแล้วก็ซื้อห้านะครับ ซื้อเท่าตัวนะครับ โอเค สองสี่สองแปดโอเค เหมือนเดิมนะครับ สองสี่สองแปด ปึ๊บ next scan ไป โอเค ขึ้นอย่างนี้แล้ว เหมือนเดิมครับ ดับเบิลคลิกหนึ่งครั้ง กดสีแดงลูกศรสีแดงตรงนี้นะปึ๊บ แล้วก็ดับเบิลคลิกหนึ่งครั้ง กดข้างหลังดับเบิลคลิกนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดับเบิลคลิกสิเมื่อกี้กดคลิกหนึ่งครั้งนะ โอเค ขออภัยนะครับ ก็เก้าแปดตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเค กดโอเคไปนะครับ แล้วก็ปิดหน้าต่างตรงนี้ไปนะฮะ จากนั้น เข้าไปดูใน Money เอ้ยเข้าไปดูในหุ้นนะฮะ เราซื้อหุ้นตัวไหนไว้ก็ไปดูตัวนั้นแหละ โอเค ตัวไหนวะ เอา อ่านี่โอ้โห ตอนนี้หุ้นราคาตกมากนะฮะ ที่เราซื้อไปหุ้นราคาตกมากนะฮะ โอเค sell ครับ อ่ะ โอเค หุ้นราคาตกไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเรา อ่า เอ่อ พิมพ์ตายไปแล้วคือเก้าแปดตัวนะครับ ยังไงมันก็ได้เท่ากันเหมือนเดิมนะฮะ แต่บางตัวก็อาจจะ น้อยกว่านิดนึงนะ เห็นไม่แตกต่างกันมาก โอเค เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ โอเค ขอปรับภาพใหญ่กันนะฮะ เอ้ยไม่ต้องเลยนะ เดี๋ยวผมก็ปิดคลิปละ ก็โอเคผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ฝากติดตามคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ ก็คลิปต่อไปก็แน่นอนครับ mod ภาษาไทยเกม GTA V นะฮะ โอเคอย่าลืม อ่า แฮกเงินมาแล้วครับ อย่าลืม save นะครับ กันไว้นะครับเผื่อหายนะครับ โอเค ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ